เอาอีกแล้ว
อาจารย์ใครร้อง
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมา
ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
3 4
ห้า
หก
7
นับที่ว่ามีกี่คนแน่หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
3 4
ห้า
หก
เจ็ด
8เฮ้ย
เอา
ไอ้นับแปดบ้าง
แปด เอาเพิ่มไป
อาจารย์
โอ้ยเหยียบตีน เป็นไปได้อะไม่ต้องเหยียบก็ได้
โอ้ย
ย้ายที่เล่นแล้ว
มาขอเมียแท้ๆสึกมาวิ่งหนีผี
อาจารย์อะไร
แล้ว
อาจารย์เฮ้ย
เนี่ย ผมกลัวมากเลย
มึงอยู่กับกูมึงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ครับ
เอาอย่างนี้ไอ้หนุ่ม
เอา
ถ้าเกิดพ่อมึงเป็นอะไรขึ้นมา มึงอย่าว่าอาจารย์แล้วกัน
ครับอาจารย์
เรื่องที่ผีร้ายถ้าเกิดมันมามึงจับไว้เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเองไป
สายสิญจน์
อาจารย์รีบไปไหนวะ
มึงเป็นใครอ่ะ
โอ้ย
อาจารย์จับใหญ่ซะแล้วอะ
นี่ โอ้โห พวกน้า เอามอไซค์ผมไปเนี่ยผมจำได้เนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
มาคุยเรื่องมอไซค์ตอนนี้หนีผีอยู่
เฮ้ยผมก็หนีผมหนีผีมาดิ
เออ ทำหนีผีไม่ต้องกลัวอาจารย์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง
ผม
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไหวปะเนี่ย เชื่อได้ปะเนี่ยอาจารย์แต่ว่าผีเนี่ยมันชอบแฝงมานะอาจารย์
ไอ้เดี๋ยว เออเอาเงี้ยงี้เดี๋ยวมึงนับให้เราอยู่กันกี่คนวะ หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
3 4
ห้า
หก
7
อีกรอบหนึ่ง
7 คน
เจ็ดคนเอาอีกเที่ยวเพื่อความชัวร์หัวแถว
หนึ่ง หนึ่ง
สอง
3 4
ห้า
หก
7
เจ็ดคน
เจ็ดคน
สบายใจได้
แล้วเราจะปลอดภัยได้ยังไงอ่ะ
เอาอย่างนี้ ถ้าเกินเจ็ดขึ้นมานะแสดงว่าอีนั่นเป็นผีแน่นอนเอาอย่างนี้มึงจับสายสิญจน์ไว้สายสิญจน์อาคม
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นี้เด็ดขาด
รีบมา รีบมาเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
โยมมาเร็ว
โอ้ โหช้าอยู่เลย ไปนะ
อาจารย์น่ากลัวก็ผีเลยนะอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผีมีผีมันต้องมานี่ผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมา ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
ใครร้องอะ
ใครเข้ามาลองท่อนนี้วะ
ใคร
ให้เพื่อความแน่ใจเอาอีกครับ
อาจารย์ใครร้อง
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมา
ถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี คนมีคนมันต้องมา ถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
อาจารย์ใครร้อง
มึงไม่ต้องกลัวอะไรตราบใดที่อาจารย์อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เอาอย่างนี้
เนื้อเมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมมา
ใครร้องวะ
นับที่ว่ามีกี่คนแน่หัวแถวนับ1 2
3 4
5
6
7
8เฮ้ย ไอ้นับแปดป่ะ
8
เอาเพิ่มไปเลย
เฮ้ยช่วยกูด้วย เฮียช่วยกูด้วย
เดี๋ยว มันเรื่องผีก็ ผี
ลงมา
ลงมาทำเหี้ยอะไรล่ะ ไปกระทืบต่อแล้ว
ไป
สมมติว่าเราไม่เห็นสิ่งต่าง
กูไม่ห่วงมึงแล้วกูห่วงผี
หลังหักไปแล้วมั้งไม่สันดาน หายไปทีมีคนเดียวมันกระตกไปได้เอา
เอ้า
แล้วมึงลงไปทำไมอ่ะ
จะแปดได้ไงอ่ะ
แปดได้ไง
นับใหม่
นับใหม่จาน
โอ้โหมึงเรียงแถวดิเรียงแถวดิ
นับดิ
เดี๋ยว
กี่คนแน่หนึ่ง
นับกันเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
3
4 5
6
7ก็เจ็ดคนน่ะ
ถ้าเจ็ดคนมึงนับแปดทำไมอ่ะ
กูขอไปอยู่ข้างหน้านั้นได้ไหม
อะไรตรงไหนก็ได้เร็ว
นั่ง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 
เร็วมัน
ใจสิ
ผีจะตายไหมวะผี
มึงไม่ต้องกลัวอะไรตราบใดที่อาจารย์อยู่ตรงนี้เอ้าหัวแถวนับ
หนึ่ง
2
3 4
5
6 7
8อ้าวมีเหี้ยไม่ใช่พวกมึงแล้ว
แปดแล้ว แปดแล้วแปดแปด โอ้แปด แปด แปดโอ้ย
รอไหม
แปด
โยม อาตมาขอบิณฑบาต บิณฑบาตสักจุด
หลวงพ่อ
พ่อมึงสิ มึงคิดว่ากูเป็นพ่อมึงจะกระทืบมันทำไม
ก็มึงนับทำไมเราแปดน่ะ
เฮ้ย แปดมันมีแค่เจ็ดมันแปดได้ยังไงอ่ะ
แล้วมึงนับอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอางี้เอางี้เรียงแถวน้ำใหม่ดิเอาดีๆเอาดีๆเร็ว หายผีสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้หรอกมันอาจจะแฝงใครมา
อันนี้ขนผี
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ผมกู
เอ้า หัวแถวนะ1 2 3
4 5
6 7
8
5
นี่
เฮ้ย
พ่อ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 
เฮ้ย
พ่อ
เอาแม่งตาย
นี่
ถ้าเกิดมึงเจอศอกคู่ลูดขี้ไปมึงตายแน่
ไอ้หนูเพนไป
เฮ้ย
มึง กูถามกู ไอ้จอนกูจะเอาแค่แค้นมึง จอน จอน